หนังสือเรื่องเล่าจากสภา หนังสือเรื่องเล่าจากสภาเป็นการศึกษาเรียบเรียงเพื่อเผยแพร่เรื่องราวที่น่าสนใจของรัฐสภา มีเนื้อหาเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญ ที่มาของตำแหน่งการเปิดและปิดสภาครั้งแรก หรือประเทศที่เราใช้เป็นแนวทางในการร่างรัฐธรรมนูญตลอดจนที่มาของระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน ที่มาของสมาชิกรัฐสภาและประวัติขององค์กรที่มีความสำคัญ ซึ่งผู้อ่านสามารถนำเอาอดีตไปพิจารณาทบทวนเป็นบทเรียนและนำไปปรับใช้เก็บไว้เป็นแนวทางการเรียนรู้ในอนาคต ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการขยายความรู้และโลกทัศน์ของผู้อ่านต่อไป โดยทุกท่านสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ห้องสมุดสถาบันพระปกเกล้าหรือสแกน คิว อาร์ โค้ด ที่ปรากฏขึ้น